โอ้ยขี้เกียจอัดอยู่แล้วไอ้สัส ขออนุญาตอัดยาวนะครับ มากับชาวแก๊งเว้ย เฮ้ย feel เหมือนกูเล่นเกมเดิดล่ม ก้มแล้วแทง ไม่ใช่นะ โอ้ยเหี้ย <coughs> น้ำมันตารางสี หนีเร็ว หนีเร็วสหาย งั้นเราจะชิบหายนะ โอ้ไม่ไกล ทางนี้เลยเพื่อน การเล่นโดดร่มต้องชิวๆเฮียอารมณ์ไม่ อารมณ์ร้อนไม่ไม่ค่อยได้หรอกที่หนึ่งอ่ะ ต้องเล่นแบบไม่คิดอะไร เออ เฮียแม่งเริ่มแรงแล้วไอสัตว์ <coughs> เก่งมาก พวกเราสามทหารเสือ จะต้องได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ก็ลาก่อน กูกดลบอัดใหม่ <laughs> เนี่ยเหลือสิบสองคนละ ลบเราสามคนออกก็เหลือเก้า ไวจังวะ อยากทำแมปเล็กๆนะ จะได้ ซัดกันแบบ นี่แม่งปวดตายเฮียต้องมาเพ่งคอยหาคน พวกแอบพวกอะไรอีก แบบโคตรเอาชีวิตรอด โคตร survival โคตรโดดร่ม โคตร Battleground เริ่มไปเรื่อยละ โอเค คิดว่าไม่น่ามีอ่ะโซนเนี้ย ขออนุญาตจำจำเบิ่ม จำเบิ่มจำบะ สิบเอ็ดแล้วไอ้เหี้ย หุ้ย ดรอป ถ้ามันเหลือตีละสี่ก็ประมาณสองตีที่เราต้องต่อกร ไม่ใช่ปัญหา ว่าไม่เหลือสี่หรอกไอ้เหี้ย สวยเพื่อน มีร่องรอยการฟาร์ม เด็ก เวลิกูดนะ หน้าเราใช่ไหมเพื่อน ผมเอาให้นะไม่มีผิดหวัง ใจเย็นนะ กลัวหลังเข้าอ่ะ เฮ้ย เออเจ็ดแล้วแค่ตี้เดียวเอง หาทำประโยชน์ก่อนแป๊บนึง เอาตรงนี้นะ เฮ้ยมันชุบนี่ว่า ตายเพื่อน โหเพื่อนกูยัด หวานหวานปะ ตายเพื่อน นี่ตรงนี้อีก สวยมองไว้ ไปไหนวะ เฮ้ย เพื่อน เจอคนวะ เพื่อนทำอะไรอยู่ไม่รู้วะ แป๊บนึง ไอ้เหี้ยไปหาเพื่อนดีกว่า เหี้ยเพื่อนกูมุ่งหน้าไปละ อ่ะ ตรงนี้มี กูบอกใครไม่รู้ แต่ไงที่หนึ่งแล้วเนี่ย เหลือสามคนเอง ของเราสามสมบูรณ์ของเขาน่าจะไม่สมบูรณ์ ระวังนะ เราได้วงด้วยประเด็นน่ะ อ๋อแล้วเพื่อน เพื่อนเอ้ย มันอยู่นอกรั้ว <laughs> เพื่อนกู เสียงปืนมาจากทางนี้นะ เฮ้ย นี่ไง แม่งเอ้ย เออ มา ทีมกูมาละ เพื่อนเชื่อใจเราแล้วตามมาหน่อยได้ไหมเฮีย เพื่อนก็ติดขัดอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจัดเองแล้วกัน เดี๋ยวจัดเอง วู้ฮู้เหลือตัวเดียวอ่ะ แชมป์แน่ ถ้าแม่ไม่ว่า ไป ไปครับชาวแก๊ง ไอ้เหี้ย เล่นอย่างงี้แม่งได้แชมป์ไอ้เหี้ยตอนตอนนั้นคลิปไหนวะ เคยลงไปอยู่อะไปลองหาดูนะผมงัดทุกสเต็ปเลยเหี้ย ไม่ได้แชมป์ อันนี้น่าจะแชมป์แบบวินร้อยละ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ระวังนะ จำได้อะมันมีตรงนั้นที่ยังไม่เคลียร์ อาจจะตรงนี้นะ ระวัง แต่มึงทำไม่ได้หรอก หนึ่งสามอ่ะ เดี๋ยวกูจุกให้เพื่อนกูยิงด้วยไอ้สัตว์ ออกมามอบซะเถอะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะอย่าอยู่นิ่งกันนะ ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งมีสไนไอ้สัตว์ชิบหายชิบหายปึ๊บปึ๊บ เพื่อน มันดันด้วยมันเล่นมันเอาแล้วมันไม่มีที่หนีละ ของเราหวานหวาน เรียบร้อย จี จี ครับไอ้เหี้ยให้กูชิวๆบ้างเหอะ เหนื่อยอยู่นะเติมฝรั่งมาแต่ละรอบไปละเจอกันครับ